Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.
อ่ะกราบสวัสดีครับช่องเอกแคมปิ้งอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวนะตอนนี้ขอบอกกันนะครับว่าหลังจากที่ไปงานวัดมาแล้วนะใครที่เป็น ผู้ติดตามแล้วนะครับอาจจะได้ดูชัดเจนใครผ่านไปผ่านมาหรือว่าหลงทางมาดูช่องเอกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวธรรมชาติในเรื่องของไปวัดไปวานะครับก็ กราบยินดีที่ได้พบได้ประสบได้เจอกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะถ้าดูแล้วมันถูกจริตกับเรานะครับตรรกะเดียวกันก็ช่วยสนับสนุนช่องเอกด้วยนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับสืบเนื่องจากเทศกาลงานบุญวันนี้บอกก่อนวันนี้วันที่ 23 นะครับพฤหัสบดีที่ 23 2566 นะครับซึ่งเป็นใกล้กับสิ้นปีแล้วก็เริ่มต้นปีใหม่ของเรานะครับก็จะมีในเรื่องของเทศกาลงานบุญต่างๆตามวัดตามวาอะไรก็หลังจากหมดโควิดไปแล้วนะครับก็กลับมาคึกคักเหมือนเดิมนะครับอย่างคลิปที่แล้วผู้คนก็ตอนนั้นเอกไปก็ยังไม่ถึงประมาณ2 ทุ่มนะครับทุ่มกว่าคนก็เริ่มเยอะแล้วนะแล้วอาหารการกินอะไรคนก็สามารถเดินโดยที่เราไม่ต้องใส่แมสได้นะแต่ถ้าคนเราไม่สบายอยู่นะ ถ้าเราไม่สบายอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะครับไงใส่ปิดมันหน่อยก็ดีนะครับเพื่อป้องกันชีวิตของตัวคุณเองนั่นแหละครับตอนนี้พามาสำรวจพื้นที่นะครับเพราะว่ามันใกล้วันลอยกระทงวันที่เท่าไหร่วะลอยกระทงวันที่27ใช่ปะ ก็มีหลายๆสถานที่นะคุณก็ดูเอาแล้วกันนะครับนี่จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ผมพามาสำรวจก่อนที่จะถึงวันลอยกระทงเพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับว่าจะมาดีไม่ดีแดนไม่ดีแหลก็แล้วแต่นะตอนนี้อยู่ที่มหาลัยเกษตรนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญของทางกำแพงแสนเขาเองนะครับที่สามารถจะมาจัดงานลอยกระทงแล้วก็มีเทศกาลการกินแล้วก็ในเรื่องของนักศึกษานะครับมาจัดบูธจัดอะไรเนี่ยก็พื้นที่ค่อนข้างจะกว้างม.เกษตรก็รู้อยู่แล้วนะครับพื้นที่กี่ไร่กี่ไร่โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะพาไปบุกสำรวจก่อนว่าตอนนี้อีกประมาณสัก3วันเพราะว่างานบอกกันนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นวับให้นะครับว่างานมีวันที่26 27 2วันนะครับ26ก็น่าจะตรงกับวัน อาทิตย์แล้วก็เหมาวันจันทร์ไปอีกวันหนึ่ง2วันนะ เพราะฉะนั้นงานจะมีมหกรรมอยู่2วันนะครับใครจะมาวันแรกหรือสะดวกใจมาวันที่2ก็แล้วแต่ผมว่าวันแรกเนี่ยวันหยุดเดียวมาเต็มๆแน่เลยใครจะมาสบายๆหน่อยอาจจะเป็นตอนที่วันเป็นวันจันทร์ก็ได้นะเพราะว่าวันทำงานสำนักจะผู้คน มันก็เข้าใจนะทำงานทำการเหนื่อยๆมาแล้วอาจจะ พาบุตรหลานมาอาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็แล้วแต่มาสะดวกใจมาไหนก็มาแล้วกันครับตามพื้นที่ไปมอบอกก่อนนะครับตรงนี้อาจจะไม่ใช่สถานที่ที่เขาจะมาจัดงานนะครับ test one ไม่รู้ได้ยินเสียงผมนี้ป่ะนะเดี๋ยวลองกลับไปนั่นดูทีคราวที่แล้วตัดคลิปไปนะครับมีเสียงแทรกนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะว่าการด้อยประสบการณ์ของผมเองสายทรงสายชาร์จนู่นนี่นั่นเสียบพันกันมั่วมาเสียงแม่งเลย ช็อตนะครับ อันนี้น่าจะยังไม่ใช่นะครับสระของทางมหาลัยเขาเองนะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาให้ถ่ายหรือเปล่านะแต่ถ้าผิดพลาดประการใดผมก็กราบขอประทานอภัยแล้วก็ ติติงมาได้นะครับ อันนี้ก็ร่มเย็นครับมีรถมีลาจอดนะครับเขาก็จะมาพักสงบสงบจิตใจกันนะตรงนู้นรถผมจอดอยู่นู้นนะครับสถานที่เขาเป็นสถานที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของธรรมชาตินะเกษตรกรเลี้ยงพงเลี้ยงควายมีสเต็กขายด้วยนะ ผมเคยไปซื้อแล้วก็อร่อยพอใช้ได้อยู่แล้วแล้วก็ไปทำกินเองไปที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็แวะมาซื้อได้เป็นสเต็กสันคอนู่นนี่นั่นแล้วก็มาเลือกเอาทีโบนเลยแล้วค่อยว่าไป ก็สงบเงียบครับมาเกริ่นหัวมาสักขนาดนี้แล้วในเรื่องของธรรมชาตินะ ตรงนี้นะครับห้าม ใครเข้ามาแล้วจอดเรียงเส้นแนวของเขานะครับเขาจะมีเขตบอกอยู่แล้วนะไม่จอดในพื้นที่หญ้าเขาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวหญ้าเขาตาย อย่างเราลงเดินมาเนี่ยบางทีจะมีสันแนวในการเดินนะแต่นี่เอก พอถ่ายรายการตรงนี้แล้วหญ้าตรงนี้มันก็หญ้าตายไปแล้วก็คงไม่เป็นไรหรอก ไป พาไปดูนะครับว่าข้างในเนี่ย เขาเริ่มจองที่กันหรือยังเพราะว่ามีงานใช่ไหมมันก็ต้องมีการจองที่มีการล็อกเกอร์มีนู่นมีนั่นแล้วก็จะไปบอกอีกทีว่าตอนที่เขาจะไปลอยกันเนี่ยมันน่าจะเป็นจุดศูนย์กลางอยู่ข้างในนะเดี๋ยวจะพาไปดูจุดศูนย์กลางที่จะลอยนะย้ำอีกทีนะครับ26กับ27นะครับเดี๋ยวจะวาร์ปให้นะครับติดวาร์ปของทาง เป็นอะไรนะ บิลบอร์ดของทางมหาลัยเขาเดี๋ยวกำลังจะหาอยู่นะว่ามันมีตรงไหนอยู่นะถ้าไม่มีก็เดี๋ยว ไปหาจนได้แหละ ไม่มีไม่ได้หรอกงานใหญ่ขนาดนี้นะครับไปขึ้นขบวนเดี๋ยวอาจจะข้างในอาจจะใส่แว่นสายตานิดนึงนะว่าผมสู้แดดไม่ได้ตรงนี้พอดีมันอยู่ในร่ม ตาคนแก่ตาไม่ดีว่ากันเถอะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นการเอ็นดูช่องของผมด้วยนะ มีอะไรเคลื่อนไหว เดี๋ยวอาจจะมี ในอนาคตนะอีกสักใกล้ๆนี่แหละใครที่ มันจะมีปุ่ม Super Thanks ออกมานะครับเดี๋ยวก็มีการทำบุญร่วมกันนะครับอาจจะมีการทำบุญร่วมกันนะใครบริจาคอะไรมาผมก็จะขึ้นเป็นรายชื่อให้นะอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตนะแต่ เร็วๆนี้แหละแต่ถ้าได้ผลยังไงเดี๋ยวก็จะออกแล้วก็บอกกับทางลูกช่องทุกคนนะครับบริจาคคนละนิดคนหน่อย20 30อะไรก็ว่าไปนะใครอยากทำบุญทำทานนะผมจะไปตามไหนผมก็จะบอกตามนั้นนะครับ ไปละ เครื่องขบวนไปดีกว่านะครับหนทางยาวไกลนะครับจอดรถตรงนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดินยาวๆๆๆๆไปนู่น30 โล หยอกหยอก ฮะ ในม.เกษตรที่มันกว้างขวางจริงๆนะครับขนาดมีสนามกอล์ฟด้วยนะครับนี่ไหนสนามกอล์ฟเลย มีสนามกอล์ฟด้วยนะครับ ใครเป็นสาย กอล์ฟนะครับออกกำลังกายนะครับก็เรียนเชิญนะ ราคาก็ไปหาซื้อเองอุ๊ยเดี๋ยวก่อน ยังไง ไหนๆก็จะออกกอล์ฟแล้ว เปลี่ยนแว่นก่อนนะ เปลี่ยนแว่นเป็นแว่น โอเค ไปครับออกรอบนะครับ จะไปออกตีนะ ไปเก็บลูกกอล์ฟรับจ้าง <laughs> รับจ้างเก็บลูกกอล์ฟ หาเงินให้พิเศษเลยกูเนี่ยถ้าตีกอล์ฟเป็น ถ้าตีบะหมี่แล้วว่าไปอย่างแม่หยอก ฮะ มาแล้วครับ แต่ไม่ใช่สถานที่นั่นนะสถานที่ ทำให้เราอิ่มท้องนี่นะครับใครคิดว่านะครับเป็นร้านอาหารนะครับของทางมหาลัยเองเนี่ย ติดอยู่ตรงสนามกีฬากลาง2นะครับนี่เดี๋ยวเราบอกก่อนนะครับนี่ผมบอกเลยนะครับว่าไอเทมรับตรงนี้เห็นรถจอดเยอะๆอย่างนั้นนะเขาไปกินอาหารอยู่ข้างในนะจะมีร้านโบราณอยู่ข้างในนู่นนะครับ อาหารตามสั่งนะครับแล้วก็เป็นอาหารที่ว่าขึ้นชื่อของทาง ในโรงเรียนเขาแหละครับผมเป็นคนพื้นที่หรือเปล่าไม่ใช่นะแต่ผมก็รู้กิตติศัพท์ของเขานะครับว่าเขาออก YouTube บ่อยนะร้านนู้นนะใครสนใจจะมากินนะครับ อย่างเป็นวันงานหรือว่าวันธรรมดาปกติก็สามารถมาได้ในทางนู้นนะมันจะติดกับตรงแม่น้ำนะผมจะพาไปดูดีบอกว่าเข้าไปแป๊บหนึ่งก็ได้นะ ตรงนั้นวิวดีอากาศดีนะครับแล้วก็อาหารอร่อย เคยมีโอกาสมากินรอบนึงนะ ไก่ทอด อร่อยมาก ต้องซื้อกลับบ้านอ่ะคิดดูแล้วกันอร่อยขนาดไหนอร่อยเบอร์นั้นเลย ใครมานะครับมีงานมีอะไรก็ถ้ายังไม่ได้อิ่มท้องมานะครับ ก็เข้าไปหาอะไรกินในร้านเขาได้นะ อร่อยอยู่อร่อยอยู่ดีมากเลยล่ะอ้าวถัดจากสนามกีฬา2มาเจอเปตองเฉยเลยนะครับแสดงว่าแถวนี้เขามีทุกแบบจริงๆนะครับ อย่างว่าเนาะมันเป็นโรงเรียนเนาะเด็กสนับสนุนทางไหนเขาก็อยากสนับสนุนไปทางนั้นเนาะจะมีกีฬาเปตองของเขาด้วยนะครับ เปตองก็จะเยื้องมานิดเดียวเอง จากร้านอาหารนะนี่ดูก่อนนะครับ คนเพียบเลยนะครับถัดจากสนามบอลมาทางนี้ สนาม วัดบอล วูดบอล สนาม วูดบอล ตั้งชื่อแปลกๆว่ะก็เป็นเปตองนั่นแหละครับเอาง่ายๆเลยนะข้างในเป็นร้านอาหารนะเข้าไปข้างในได้เลยนะ เป็นไอเทมลับนะครับถ้าไม่คนพื้นที่หรือว่าคนที่ไม่รู้จักจริงๆอ่ะเขาจะดูไม่ออกหรอกเนี่ยจะเป็นอาหารข้างใน รับรองอร่อยไปสั่งดูได้ไม่แพงด้วยนะ ถูกๆนะครับไม่แพงมี40-50ประมาณนี้แหละ ก็ทางสั่งกินหลายๆอย่างนะก็มาเป็นครอบครัวแล้วก็นั่งเซิร์งกันได้เลยนะครับนู่น ติดใครมองเห็นว่านู่นเอ้ยไอ้ตรงนี้เปตองเว้ยติดนู่นมันจะเป็นทะเลสาบนะครับแต่ก็คงไม่ใช่ที่เขาลอยกระทงเช่นเดียวเดิมนะเพราะถ้าลอยกระทงน่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะ ถึงจะมีแม่น้ำเป็นสระบึงตรงนั้นเขาก็ห้ามลอยนะผมดูทรงแล้วไม่น่าใช่ละ แต่ตัวติดตรงนั้นก็จะเป็นร้านอาหารนะ เข้าไปหาอะไรกินได้เด้อตามสบาย ปะ เราเดินทางต่อไปครับ ตอนนี้ผ่านมา20 กว่าโลแล้วก็ อีกนิดเดียวจะถึงละห่างเฮ้ย เดินข้ามจังหวัดเงี้ยว้าว ไกลชิบหาย จริงๆนะมอเตอร์ไซค์กว้างจริงนะใกล้ถึงแล้วครับผมเห็นเต็นท์แล้วครับผมกะแล้วล่ะว่าผมมาในช่วงก่อนถึงงานประมาณ 2-3 วันเนี่ยยังไงผมก็ต้องได้เจอเต็นท์นะ คนที่ไหนมันจะมากางเต็นท์ได้ภายในวันเดียวเป็นไปไม่ได้มันต้องเตรียมตัวมาเป็นอาทิตย์อาทิตย์นะครับ อย่างเช่นการจองพื้นที่จองล็อกจองนู่นจองนี่เขาก็ต้องจองมาเป็นเนิ่นๆนะเป็นอาทิตย์นะ ต้องมีการประมูลมีนู่นมีนั่นนะ มาวันนี้แหละผมว่าเผื่อลูกช่องเรานะครับหรือว่าคนผ่านมาดูเนี่ยจะได้รู้นะถ้าเอกไปถ่ายรายการสักวันที่26แล้วอ่ะ คุณจะมาดูทันไหม <laughs> ว่าจะออกอากาศกูก็27ตอนช่วงเย็นๆเนี่ย แต่ว่าตอนนี้ออกวันที่23นะจะพยายามตัดวันนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะแล้วพรุ่งนี้อาจจะได้ดูในทาง YouTube นะว่ามันจะมีมหกรรมของทางการลอยกระทงของทางมหากม.เกษตรเอง นะครับกำแพงแสนนะอย่าไปที่อื่นนะม.กำแพงแสนนะที่พูดถึงเนี่ยที่อื่นอาจจะไม่ทรงแบบนี้ก็ได้ ก็คงมีไฟเฟยจอดติดเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยววันหน้า26น่าจะเป็นการลองไฟแล้วก็27น่าจะเป็นลอยจริง นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ บอกก่อนนะครับว่าการจองที่จองล็อกอะไรเนี่ยเขาจัดการกันเรียบร้อยหมดแล้วคุณหมดสิทธิ์นะครับเจ้าของร้านทั้งหลายนะแต่การมาเที่ยวงานก็มาเนิ่นๆก็ดีนะครับเพราะว่าพื้นที่เห็นมันกว้างอย่างเงี้ย แต่บางทีมันก็เป็นจุดศูนย์กลางเนาะม.เกษตรใครก็รู้จักเนาะ ก็คงจะมาจุ่มปุกอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็เพราะฉะนั้นการพื้นที่จอดรถ ก็คิดเอาเองละกันคุณสะดวกจะต่อคิวแบบ ด้วยความอดทนไหมเพราะความอดทน ถ้าคุณมีขีดจำกัด คุณมาแต่เนิ่นๆเลยนะครับรีบเข้ามาหาที่จอดเลยตั้งแต่กลางวันเลยดีกว่า ถ้าคุณคิดว่าถ้าคุณเป็นพวกหัวร้อนอย่านะอย่าไปต่อคิวตามหลังเขาด้วย เพราะมันจะอารมณ์เสียนะครับคนรถมันเยอะนะ นู่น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  มันจะมีรถฟรีนะครับตามวิ่งตามส่งนะครับ สบายสบาย ผมเคยแล้วเขาเรียกรถอะไรนะรถใน รถทัวร์เวลามีงานมีอะไรเขาจะวิ่งไปวิ่งมานะรับส่งตั้งแต่หัวมันยันท้ายนะ เต็มก็ออกทีเต็มออกทีสนุกดี เก็บเกี่ยวบรรยากาศนะเขาจะพาชมวิวชมอะไรไปเรื่อยตามงานตามอะไรนะ เต็นท์ก็ ลงเรียบร้อยครับนู่น เต็นท์ก็จับจองกันเรียบร้อยมาแล้วครับเขาขีดเส้นใต้ขีดล็อกพนักงานหรือว่าคนที่เขาเช่าพื้นที่เขาก็เตรียมของเตรียมอะไรแล้วถึงเวลาเขาก็จะมาลงแล้วล่ะ ตอนนี้น่าจะเป็นลงมันถ้าเอกนะไม่ผิดน่าจะ25ตอนเย็นๆน่ะเขาคงจะมาพรึบ เดี๋ยววันที่26เอกจะมาถ่ายอีกรอบนะ จะมาพยายามมาไวๆหน่อย ให้มาตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วก็เห็นว่า คนเริ่มพัฒนามายังไงยังไงนะต่อ โอ้ย หอบว่ะ กด Subscribe หรือยัง เฮ้ย กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะ เพื่อเป็น บุญกุศลของตัวคุณเองนะแล้วก็ตัวช่องเอกด้วยเพื่อว่าจะได้เห็นว่าทำช่องไปแล้วมันมีคนดูบ้างนะ เพราะทนทำช่องทุกช่องนะครับเกี่ยวกับวัดวามันไม่ค่อยมีใครดูหรอกครับ ตัวผมเองสมัยวัยรุ่นก็ไม่ดูนะช่องวัดวาเจอก็กดผ่านกดผ่านนะครับเพราะฉะนั้นผมไปวิเคราะห์ดูแล้วคนที่อยู่ในวัยประมาณ35อัพถึง60เนี่ยจะดูอยู่ในช่องเอกแต่แปลกว่ะผู้ชายเพียบเลยไม่มีผู้หญิงเลยผู้หญิงมีอยู่ประมาณ30มั้ง ที่นั้น ก็ดาวทนทวนโย เจี๊ยเดินมากี่กิโลแล้วเนี่ยยังไม่เห็นป้ายเลยไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีป้ายเป็นรูปธรรมไม่เป็นไรเดี๋ยวเอกไปหา search ข้อมูลแล้วก็เดี๋ยวจะแปะเป็นหัวคลิปให้นะครับว่า ปีนี้เขาใช้เป็นกระทงอย่างที่ทางโรงเรียนเขาต้องการให้เป็นนะ เพราะว่ายังหาป้ายโรงเรียนไม่เจอเลย ก็ไม่ใช่ปัญหา มันเป็นหน้าที่ของผมนะครับมันจะเป็นหน้าที่ของสื่ออย่างเรานะครับที่จะต้องหามาให้ลูกช่องดูนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหามาให้นะ ผู้ปากเปล่าอาจจะไม่เชื่อต้องเจอป้ายเอง <laughs> เขาห้ามนำกระทงอื่นมานะ บอกอีกครั้งนะเอาเฉพาะกระทงเทียนนะครับที่อยู่ในนี้นะ ไม่อยากเป็นเป้าสายตาใครก็ดูคลิปนี้ด้วย ที่มันจะเสียของมาเสียเวลาแล้วก็บุตรหลานสมมุติว่าตั้งใจทำมาแล้วเนี่ยมันอาจจะลอยไม่ได้ บุตรหลานก็ จะเสียนะเสียน้ำใจนะเพราะว่ามันไม่ได้ลอยนะอุตส่าห์ตั้งใจทำนะเพราะฉะนั้นฝากรบกวนนะครับใครดูก็ฝากต่อๆกันไปนะว่า ถ้าอยู่แถวแถวนี้หรือจะมาทางนี้นะมหาลัยเขาก็มีกิจสโนบายของเขานะในปีนี้นะใช้เป็นกระทงเทียนนะ อย่างเดียวเท่านั้นนะครับอย่างอื่น ห้ามลอย ไปใกล้ถึงนะครับ โอ้กูก็ว่าน่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะอยู่ใกล้ๆคณะศิลปศาสตร์นะครับแล้วก็วิทยาศาสตร์เข้าไปด้านในนะตรงมานะดิ่ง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 ตรงมานะครับน่าจะใกล้จุดศูนย์กลางแล้วครับ ไป ความอดทนอยู่ตรงไหนนะครับความอดทนของเราต้องอยู่ที่นั่นอยู่ศูนย์กลางคือหอนาฬิกานะครับ หอนาฬิกาซึ่งเป็นวงเวียนนะ ขับไปก็ให้เกียรติวงเวียนข้างในก่อนนะครับวงเวียนนอกก็ใจเย็นๆนะ ไป ยาวๆนะครับ ไปเอาให้ทีเดียวแบตเตอรี่มันหมดไปเลยล็อกนี้โดนจองหมดแล้วครับเดาไม่ผิดก็ต้นไม้เหมือนเดิม <laughs> ไม่แน่นะอาจจะมีกุศโลบายอื่นๆก็ได้ อาจจะมีคอนเซปต์อื่นไปเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆแล้ว รถเริ่มเยอะแล้วไปโย่ นี่จอดก่อนนะครับนี่ ในงานจะมีนะครับ จุดจอดรถนะครับดูแล้วก็ถามเขาดูนะนี่จอดรถมหาลัยนี่ทางนี้นะครับฟรีนะครับ ฟรีนะครับสายที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะจอดแช่อยู่ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวมันจะอ้อมไปนะครับอ้อมตรงนู้นอ้อมชมวิวไปแล้วก็ออกข้างหน้านู่นที่เราจอดรถนะเพราะฉะนั้นนะครับ ดูเอกแล้วก็ชิงความได้เปรียบนะครับจอดรถไปข้างหน้าเลยเวลาออกมาแล้วมันจะได้ไม่ติดผู้คนนะครับผู้คนจะเยอะ เข้าใจบ่ ทำให้ขนาดนี้แล้วนะครับก็ลองเตรียมตัวเตรียมใจดูนะครับในการมาเที่ยวครั้งนี้นะนี่คือจุด ศูนย์กลางนะครับ ถ้าคุณผ่านชุมชนมา ได้ระดับ100,000ที่นั่ง100,000คนที่เดินไปมานะคุณจะเจอจุดศูนย์กลางตรงนู้นคือจุดลอยนะครับ ลอยกระทงของเรานะจ๊ะเดี๋ยวอ้อมทางนี้ เดี๋ยวจับกล้องแม่งเริ่มร้อนแล้วอากาศเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว ถ่ายทีเดียวม้วนเดียวจบไหมเนี่ยจะเอาอยู่ไหมเนี่ยขี้เกียจนั่งพักไม่ใช่หรอ ไม่รู้ว่าในโรงเรียนให้ถ่ายเปล่าไง ถ้าไม่ให้ถ่ายก็คอมเมนต์มันมาด่าได้นะไม่ว่ากัน เฮ้ยอย่าเรียกว่าด่าเลยเขาเรียกว่าตำหนิดีกว่า มีหลายคลิปโดนตำหนิมาแล้วนะ นี่ล็อกนี้ก็ แน่ๆอยู่แล้วเสื้ออาจจะเป็นพวกเสื้อผ้านู่นนี่นะล็อกยาวๆนะครับบอกก่อนเลยว่าเดี๋ยววันที่26 27นี้เต็มเปรี้ยนะครับ เดินกันก็ตอนนี้ก็ เก็บตังค์ไว้ก่อน <laughs> อย่าไม่เมาเละเทะก่อนนะเก็บตังค์ไว้ซื้อของข้างในนะครับ อาจจะมีของใช้ของกินของอะไรเยอะแยะนะ ในที่แอบเห็นแล้วครับแอบเห็นแล้วมาหากรรมของเรานะครับ เครื่องไฟนะครับ เครื่องเสียงเครื่องไฟ กำลังเข้าที่เข้าทางโซนอาหารสำเร็จรูปนี่มาทางนี้ นี่คือโซนอาหารสำเร็จรูปนะครับของทางมหาลัยนะ ใครเข้ามาก็ดูเป็น จินตนาการไปด้วยนะว่าโซนอาหารสำเร็จรูปเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ใครอยากทางไหนก็แวะเข้าไปได้เลยนะครับเพราะว่าคนเยอะมันจะอาจจะไหลตามน้ำกันไปเขาใช้ว่าไหลตามน้ำไหมมึงหยุดไม่อยู่แล้ว <laughs> หยุดไปกูโดนข้างหลังเหยียบแน่เลยประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นก็กะเอานะครับ โซนอาหารร้านค้าทั่วไปนะครับอยู่ตรงนู้นนะ อาหารสำเร็จอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับอยู่คนละฝั่งนะ ข้ามถนนก็ดูรถดูลาให้ดีนะครับ อย่าไปโดนรถกอล์ฟชนตายนะกูอายเขาจะหายนะมึงรถกอล์ฟชนตาย <laughs> มึงจะโง่เลยขนาดนั้นโยก อ่ะถึงแล้ว โอ้ย กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยโอ้ยเดินจนหอบเลยกู นี่นะครับที่เราจะมาลอยนะครับ ลอยกระทงนะไม่ใช่ลอยอังคารลอยกระทงของเราตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดศูนย์กลางของทางเด็กๆแล้วก็ทางของผู้อาจารย์นะครับ ของทางโรงเรียนเองอาจจะมีบูธทางนู้นนะของโรงเรียนน่ะ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะซึ่งก็คงไม่ผิดจากนี้หรอกครับเพราะแม่งกี่ปีกี่ปีแม่งก็เป็นอย่างนี้แหละ ก็จะเป็นบูธของทางนักศึกษานะครับอยู่ตรงนู้นนะ ของกินของใช้ของ พลเรือนทั่วไปอยู่ทางนู้นนะ <laughs> พลเรือน <laughs> ทางนี้ก็จะเป็นมหกรรมนะครับมหกรรมในการที่เราจะลอยนะครับลอยโอสาธุกันนะครับเดี๋ยวเข้าไปกราบนมัสการก่อนไป มาแล้วก็ ยังไงก็ต้องเข้าไปนะครับ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะทุกที่ทุกทางนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำที่นะ มหาลัยเขาเองเขาก็มีนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเรานะครับแวะเวียนมาไงเราเป็นคนแปลกที่แปลกหน้ามาก็เข้าไปขอก่อนนะครับนี่คือสระนะครับสระอยู่จุดกลางของโรงเรียนนะ ซึ่งจะเป็นไฮไลท์ในการที่เราจะลอยตรงนี้นะครับ แต่ว่าไอคอนเซปต์นี่ว่าจะซื้อกระทงตรงไหนตรงไหนเนี่ยมันลุ้นเอาเองแล้วกันเพราะตอนนี้เขายังไม่ขายหรอก <laughs> ป่า อ่ะสาธุสาธุนี่ทางช่างเขากำลังเร่งมือนะเพราะอีกขาดประมาณอีกสัก 2-3 วัน3 วันวันนี้23ใช่ไหม26มันมีอีก3 วันเอง อ่ะมาสาธุนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียนเขานะครับของทางสระนะครับ สาธุสาธุนะครับพระวิษณุนะ พระพิรุณขอโทษครับ อ่านยังไงวะพระวิษณุพระพิรุณค่ะ สาธุสาธุมา อันนี้คือสถานที่นะครับ ที่จะมีการมันลอยนะ คือตรงนี้นะครับ จุดศูนย์กลางนะครับ จุดยึดเหนี่ยวจิตใจนะของทางครูบาอาจารย์แล้วก็เด็กๆนะ เรา เข้ามาเราก็สมควรจะ เข้ามากราบก่อนนะครับแล้วก็ขอ อนุญาตใช้พื้นที่แล้วก็ในการถ่ายทำนะว่าใครจะมานี่น้องๆก็มาแก้บนนะครับน่าจะถูกหวยรางวัลที่1โย่หรือก็บอกว่าขอให้ผ่าน แก้ศูนย์ได้อะไรประมาณนั้นยอกยอกยอก เอาละ ตรงนู้นน่าจะเป็นจุดศูนย์กลางสุดแล้วนะครับไป ตรงนี้เหมือนเดิมครับของทางนักเรียนนะครับของเด็กๆเขานะ เป็นพื้นที่ที่ให้เด็กๆเขาได้มาขายของแล้วก็แสดงความสามารถเฉพาะตัวของเขานะครับ มีหลายอย่างไป เดี๋ยวขอไปถ่ายไฮไลท์ข้างหน้าก่อนแล้วก็เอาไฮไลท์ข้างหน้าเป็นรูปหัวคลิปนะครับถ้าจะถ่ายไปโจ้งๆเลยก็ต้องให้เกียรติ กับทางพระพิรุณแล้วก็ในทางของ เดี๋ยวนะเข้าไปดูนะครับ จุดศูนย์กลางของทางมหาลัยเขาก่อนนะครับทางนู้นนะ ไปครับ ไฟเฟยก็ เตรียมพร้อมแล้ว26น่าจะเป็นการ ลองไฟที่สมบูรณ์ที่สุดนะ หรือเปล่าวะถ้า25นะหน้าแตกเลยนะแต่ส่วนมากเขาลอง25ป่าวะ นะมันต้องก่อนวันงานวันหนึ่งนะ25ดีกว่าเป็นไปได้มันแอบมามองเธออยู่นะจ๊ะอีกวันหนึ่งนะ ถ้าเป็นไปได้นะ กางเต็นท์นอนนั่งตรงนี้เลยด้วย วันที่25ได้ถ่ายทัน มา ครบ44 ปีวิทยาลัยนะครับ งานนี้จะยาวๆเลยนะใครมีกำลังเดินนะครับเรียนเชิญเลยนะยาวมาก แต่ผู้เฒ่าผู้แก่นะบอกบุตรหลานก่อนนะครับว่า ไม่สะดวกจริงๆอย่านะครับคนมันเยอะแล้วเรา ติดขัดอะไรอย่างเงี้ยมันจะลำบากนะ นี่ก็เตือนกันไว้นะเพราะว่าบุตรหลานเด็กๆลูกเด็กเด็กแดงกำลัง ความซนหรือว่ากำลังใช้เหลือเฟืออยู่แล้วนะครับแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ที่กำลังขาไม่ดี ก็ ใช้ในการตึกตองแล้วกันนะจะพามาดีไหม อ่ะ สาธุสาธุครับ อ๋ออยู่แล้วนะครับ น่าจะเป็นผู้ก่อตั้งว่าใครรู้ก็เรียนเชิญนะครับผู้ก่อตั้งจริงๆครับผู้ก่อตั้งมหาลัยม.เกษตรนะครับ หม่อมหลวงชูชาตินะครับอันนี้ต้องให้เกียรติท่านนะครับเพื่อ เป็นผู้ก่อตั้งเลยนะครับ อธิบดีนะครับอธิบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยกำแพงแสนผู้ก่อตั้งนะตั้งแต่ปี 2500 กับ 08 นะครับ โอ้เดือนวันเกิดผมด้วย1พฤศจิกายนนะครับ2510นะครับจนถึงตรงนั้นนะอธิบดีมหาลัยนะครับอ่ะ หม่อมหลวงชูชาตินะครับผู้ก่อตั้งนะครับ โอ้อันนี้ต้องให้เกียรติท่านก่อนเลยนะครับเป็นการเปิดหัวขึ้นมานะครับ ไม่มีท่านก็คงจะไม่มีที่ให้เด็กๆได้นะครับเล่าเรียนกันนะ โอเคไปจบเทปเลยดีกว่าครับ จบเทปเลยอันนี้เป็นการเกริ่นหัวก่อนนะครับว่า งานจะมีวันที่25นะครับเอ้ย <laughs> งานมันงานลองไฟงานจริงๆจะมีวันที่26นะครับแล้วก็ถึงวันที่27 2วันนะครับวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ที่จะถึงนี้นะ โอเคเข้าใจตรงกันนะครับให้ดูความเป็นไปคร่าวๆก่อนนะว่าคอนเซปต์เขาจะวางไว้แบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วเราจะควรจะจอดรถแบบไหนสะดวกแบบไหนแล้วก็วางแผนการงานหรือว่าวางแผนในเรื่องของการเดินทางให้ดีนะครับเป็นห่วงทุกๆคนนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะเดี๋ยววันงานจริงๆก็จะมาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะตั้งแต่วันที่26นะครับ26 27วันลองไฟไม่น่ามานะผมอาจจะไปทำที่อื่นอยู่ถ่ายที่อื่นอยู่นะครับอาจจะย้อนกลับมาไม่ทันละไปครับขอให้บุญกุศลนะครับหรือว่าความสนุกสนานในช่วงของวันลอยกระทงนะครับเป็นอะไรที่คุณก็มีความสุขกันกับครอบครัวของคุณแล้วก็คนที่คุณรักนะครับ ไปโชคดีครับ โยเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
Okay, I'm rolling, I'm riding, rolling, I'm flexing while driving,
Premiumbeat.com.
rolling, you know when I come through, rolling, there best be no problem, rolling, rolling, okay, rolling,
Premiumbeat.com.
rolling, okay, rolling, okay.